ครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ FC ค่ายครืนหมาน มื้อนี้กะมารีวิวครับ งานก่อนส่ง กะสิมีอยู่เจ็ดคนเจ็ดท่านครับผม มื้อนี้เนาะ กะสิเป็นอุปกรณ์ต่อไก่นะพี่น้อง อุปกรณ์ต่อไก่ครับ กะสิเป็นบ่วง แล้วกะมีถุงเชลย แล้วกะสิมีหลักมีเชือกครับผม กับเมมเสียงนะ เจ้านี้เพิ่นเอาเป็น <coughs> บ่วงดักทางนะครับ ชุดหนึ่ง บ่วงล้อมชุดหนึ่งเนาะครับ 25 หลัก 50 บ่วงครับ แบบบ่วงคู่ แล้วก็สิเป็น ไอ้เจ้านี้ก็สิเป็นดักทางครับ 30 หลักกับ 25 หลักครับผม แบบบ่วงเดียว แล้วก็สิเป็นเจ้านี้เป็นถุงเชลยครับ สี่ใบ อันนี้ก็เป็นเมมครับผม เมมเสียง เจ้านี้ก็เป็นครืนดักทางครับ 51 หลักนะครับ ชุดหนึ่ง แบบบ่วงเดียว จุๆ เลยครับ เจ้านี้ก็สิเป็น 15 หลัก 50 บ่วง ไอ้ 15 หลักเนาะครับ 30 บ่วง 30 บ่วงครับผม กะล้อมไก่ แล้วก็สิเป็นหลักเนาะครับ หลักไก่ แล้วก็เป็นเชือกเนาะครับ ของตัวผู้ สองเส้นครับผม ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับรายละเอียดงานครับมื้อนี้ กะฟ้าวแหน่จักหน่อยครับผม คลิปนี้ เดี๋ยวรายละเอียดงานเนาะครับ รายละเอียดบ่วงกะสิเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับผม เดี๋ยวลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง คลิปนี้กะขอตัวไปแพ็คของครับผม สำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ